โอเคเมื่อนี้ก็จะพาทุกคนมาสมบรรยากาศในการลมแบในครั้งนี้เนาะซึ่งว่าทีมงานของเฮาโด,ด,ดนเห็ดเหืุนึงเนาะนี่นี่ก็เป็นเซฟของเฮาเนะกำลังซอยตอน,น,นหน้อยนี่ก็เป็นตอนอบตอนแกงกำลังซอยกำลังตัดอยู่แล้วนี่ก็ทีมงานพอครัวของเฮาพอครัวประจำวงของัวเขา กำลังตัดตอนแบ่งสันปันส่วนว่าจะเห็ดเมนูเมียงแดงเมนูของพวกเขามือก็จะมีะปิง้งแล้วก็ต้มขมแล้วก็ซอยจุแล้วก็เลือดแดงเนาะสินค้าอเลรของเลือดแดงกำลังฟักในกันยูเนอันนี้เขาจะฟักแล้วก็ครัวใส่เลือดแดงของเขามีก็จะแนแนนปิ้งเนาะกำลังใส่เครื่องหอม นี่ก็จะเป็นเมนูแกงแกงก็แกงใส่เพียใส่โพนมันเถียวปั้นเป็นเทียมห้อยนี่เป็นจังแดนหน้าตาแล้วก็มาเบิ้งในการต้มเพียเขาเลยต้มเครื่องในนี่ต้มตับต้มปอดเพื่อมาปั้นเป็นเจลเนาะนี่ก็เป็น หม้อต้มของ,ของเขาหม้อต้มอ่าต้มน้องเนาะต้มน้องแบถึงว่าได้น้องแบแบถึงว่าเป็นแบ่ตัวแม่แล้วก็มาที่ว่าอ่างโคนกันเลยอ่างโคนเนาะอ่างโคนแม่ที่เขาปันป่นปัน้นปั้นมาเทียบห้อยแล้วนี่ก็จะเป็นบรรดาเครื่องหอมเครื่องปรุงนี่บรรยากาศ อากาศเป็นอย่งนี้เขาก,กำลังอใจประคอมมีคอมเมนต์บรรยากาศในการใจประคอมของพวกเขาจะมีการตามเครื่องหอมและล้วก็มีคอมเมนต์ กวจทใส่เลือดเพราะว่าจะเลือดแปลงแม่ได้เพกินแม่ลมแม่ตัวนึงนี่การลมแมนต้องกินให้มันครบเครื่องเนาะแทบก็คืออ่าเลือดแปลงมีกบมีปิ้งมีมาเพียมาอย่างให้มันครบเลยเนาะนี่กำลังคนอยู่กำลังคนอาจจะใส่เลือดแปลง สดกันเลยบรรยากาศก,ก็จะมีการหัวการยกย้ายกันไปได้เนอะนี่นี่ก็แม่ผักหอมที่เขาจะจีใส่เจ้าทับของพวกเขานั่นเองนี่สิกเนเจอร์ของเขาก็คืออ่ามาเพียนะคมๆสดๆกันเลยสดๆกันเลย นี่หน้าตาซีสันจะโหยเผ็ดปนใส่กับเพียขมขมสุดยอดเลยเครับเยผักหอมไส่เล็กน้อยผ <Wow. S 1> ักหอมไส่เล็กน้อยเนะ mm hmm. าะถาซีมกันเลย mm hmm. นี่ก็เป็นหน้าตาของการปรี้งของเขาเ่งว่าตีนจะพัน,นในไส้ ้าเหใทุกคนอยากกินขึ้นมาก็กต้องขอโทษขอภัยเด้อนี่ก็จะเป็นซิกเนเจอร์เซอร์เก้นของพวกเขานะจะเป็นเลือดแปลงแบะพอคอัวเป็นกำลังคองสยอาเดินมาเดินมาเดินแซ่บๆนำกันพร้อมกำลังพองสยอยูยยยยอ้ กับเราข่าวนี่บอกเลยว่าสุดยอดสุดยอด